ได้ ได้แล้วค่ะของหมวยนะคะ เดี๋ยวก็มาจัดการของย่ากันก็จะต้มนะคะ ต้มอีกสองฟองเหมือนกันค่ะ ทอดไข่ดาวให้หมวยสักสองฟองนะคะ ส่วนย่าก็จะต้มเอาเนาะ อืม สองฟองพอ โอเคใช้ได้ ได้แล้วค่ะของหมวยนะคะ เดี๋ยวก็มาจัดการของย่ากันก็จะต้มนะคะ ต้มอีกสองฟองเหมือนกันค่ะ เย็นนี้ย่าก็ไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะทุกคน ก็จะต้มไข่สามฟองนะคะ กินกับน้ำพริกแล้วก็สะเดาลวกเนาะ สะเดาก็ยังลวกเอาไว้ ยังไม่หมดเลยค่ะทุกคน ก็กินเท่าที่เรามีเนาะ <laughs> ไปบ้านสวนของ เพื่อนน้องมานะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะทุกคน หลายๆอย่างเนาะ จนเขาไม่อยากได้อะไรของเราเนาะ ก็รอนะคะ รอไข่ต้มสุกนะคะทุกคน มันแช่ตู้เย็นเนาะ ก็เลยน่าจะนานสักหน่อยหนึ่ง โอเคนะคะทุกคน ไข่ก็น่าจะ โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวย่าก็จะอุ่นน้ำพริกปลาร้าเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้านะคะ เดี๋ยวก็จะหั่นหอมใส่อีกเนาะ เพราะว่า ควานกินแต่หอมหมดค่ะ <laughs> โอเคนะคะทุกคน ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปตั้งวงกันเลยนะคะ ตั้งวงกินข้าวนะคะ ไม่ใช่ตั้งวงอะไร แต่ย่าจะไม่กินข้าว กินแต่ผักน้ำพริกไข่ต้ม มาค่ะ กินข้าวกับย่าเนาะ เขาเรียกกินอะไรอ่ะ กินกับสิ ข้าวไม่กิน กินแต่กับ นี่ น้ำปลาหวาน โอ้ย ไม่ใช่น้ำปลาหวาน น้ำพริกปลาร้าสะเดานะคะ เซ็งกับตัวเองทุกคนทำคลิปไว้เนาะ กลับไปลบข้อมูลซะหมดเรียนเลย เซ็งมากๆ ก็เลยมา มาถ่ายใหม่อีกนิดหน่อยนะคะ มา นี่ ไข่สามฟองนะ มะม่วงสุก สะเดา มาค่ะ มากินด้วยกันเนาะ ก็มีแค่นี้เองค่ะวันนี้ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ